ครับอยู่บ้าน โนนตะโกตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ กับสถานการณ์น้ำนะครับ น้ำมาไม่ใช่ จะเดือดร้อนหมดนะครับมันก็มีความสุขมากเล็กๆน้อยๆนะครับจากเด็กๆนะครับ ตอนนี้มาเล่นน้ำกันเยอะเลยนะครับที่ บ้านโนนตะโกหมู่6ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้สูงเนินบ้านฉันนะครับเรามาดูบรรยากาศของน้ำนะครับซึ่งมวลน้ำนี้นะครับ จะได้รับผลกระทบจากการสร้างทางวงแหวนนะครับ แล้วก็รถไฟรางคู่ที่มองเห็นไกลๆนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับ จะเป็นเหมือนรูปตัวทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขื่อนเลยนะครับที่ กักน้ำไว้ที่โนนตะโกนะครับชาวบ้านโนนตะโกหมู่6เขาก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ทำนาเร็วขึ้นนะครับก็เก็บเกี่ยว ข้าวเกี่ยวข้าวก่อนนะครับก่อนที่น้ำจะมานะครับ ก็เหมือนกับการ ปรับชีวิตให้มันอยู่ได้นะครับกับ การเจริญของ บ้านเมืองนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ปรับตัวนะครับเราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับก็เก็บข้าวเร็วขึ้นนะครับก็ลดผลกระทบจากความเสียหายจากน้ำท่วมนาข้าวนะครับ ดูบรรยากาศของเด็กๆเนาะ สนุกเลยนะครับเด็กๆ สูงเนินบ้านฉันครับ โอ้ครับ อันนี้ความสุขของเขานะครับเนาะ เนินบ้านฉันครับ สูงเนินบ้านฉันครับ ความสุขของเด็กๆนะครับน้ำมาเราก็ไม่ได้จะทุกข์ไปทุกเรื่องนะครับเด็กๆก็มีความสนุกสนานนะครับการเล่นน้ำครับสูงเนินบ้านฉันครับ ดูบรรยากาศที่บ้านโนนตะโก หมู่6ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท้องทุ่งนาเลยครับที่มองเห็นนะครับ
แล้วมันก็จะไหลผ่านหัวไหลผ่านหัวไปเลย
ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นนะครับ ประมาณสักอาทิตย์หน้า ผมคงจะ ต้องไปยืนข้างบนทางด่วนนะครับเพราะว่าตรงนี้จะน้ำท่วมนะครับรถก็จะผ่านไม่ได้เขาคงจะไม่ให้ผ่านแล้วนะครับตอนนี้รถก็พอสัญจรผ่านไปได้นะครับ ครับชีวิตวัยเด็กนะครับเรา ก็จะมีความสุขกันที่นี้นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับเป็นเด็กดีที่สุดเลย